จิ้มหมีหมีมีกี่ตัว นับหนึ่ง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ้าวเด็กๆวันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย สุนทรีแลนด์ดินแดนตุ๊กตาใช่ไหมไม่ใช่ดินแดนแดนตุ๊กตา อันนี้ตัวอะไร พอบูมดูดิแม่เหมือนหมีป่ะ หัวละ ตามเข้าไปเลย ไปดิเอาคู่เนี่ยไปดิ
เชิญจ้ะ
โอ้โห สวยจังเลย อุ้ยพอสเข้าโทรศัพท์ได้เปล่า เข้าโทรศัพท์ได้ป่ะตู้โทรศัพท์อ่ะลองเปิดเข้าไปแต่เข้าสองคนไม่ได้นะ อ๋อเข้าไม่ได้ไม่เป็นไร ไอ้ร้านกาแฟไหนไปดูซิ อ๋อเข้าไปสั่งกาแฟเหรอ กินอะไรดีพอส
ไม่ลูกเบบี
อ๋ออันนี้คนขายพอสเอาอะไรดี ชานมไข่มุกหนึ่งแก้ว
Okay.
เอาคูมาอะไร เอาอะไรอันนี้เหรอโอเค โอเคอันนี้แหละ เอาไปที่อื่นกันบ้างเลย โอ้ย หัวโขก อุ้ยเจ็บ อันนี้หมีเหรอเขาแต่งงานใช่ไหมภูมิ อันนี้หมีอะไรเนี่ย อ๋อวันฮาโลวีนใช่ป่ะหมีพ่อมด อ่ะแล้วแม่มดที่ไหนอะแม่มดอะ ภูมิแม่มดที่ไหน ดูไอ้มดไป อันนี้อะไรอะ แม่มด อ่ะสองคนนั้นเข้าไปทำอะไรกันหรอ ที่โรงเรียน ใช่หรอ อันนี้หมีอะไร นี่หมีโรงเรียนอยู่นี่ใส่ชุดนักเรียนเห็นปะ หมีใส่ชุดนักเรียน อ๋อเข้าโรงเรียนได้เลย อันนี้อะไรอ่ะนี่อะไรนี่หมีอะไรอ่ะภูมิ อันนี้หมีอะไร อันนี้หมีอะไรนะหมีเจ้าหญิงใช่ปะ อ่ะพอดยืนตรงนี้พอดยืนตรงนี้ยืนข้างภูมิ อ่ะเบสนะ
1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
โอ้โห หมีอะไรภูมิ หมีอะไรหมีเงาะป่า สังเกตอะสังเกตฟันเหยินป่ะฟันเหยิน ไหนไหนดูฟันภูมิดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs>
มันยอดมาก
นี่อันนี้สวยอันเนี้ยสวยอันเนี้ย บุพเพสันนิวาสใช่ป่ะ ไม่กลัวไม่กลัวแต่มีเพื่อนมีเพื่อน อ๋ออันนี้หมีอะไรภูมิไม่หมีอะไรลูก เนี่ยเห็นปะ หมีประจำชาติไทยใช่ไหมไอ้ประจำชาติใช่ปะ อันไหนสวยสุดอันไหนสวยสุด อ๋อภูมิชอบอันนี้เหรอ อันไหนพอสชอบไหน อันนี้ประเทศอะไรพอส นี่ไงเขาก็มีบอกอยู่ใช่ป่ะ นี่ไงประเทศอินโดนีเซีย อ๋อแล้วประเทศไทยอยู่ไหนอะ อันไหน อันไหนประเทศไทยอยู่ไหน อะไรภูมิเหรอภูมิชอบประเทศเวียดนามใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเหมือนอย่างก็ไม่เคยมา อุ้ยผีอะไรอะ ผีจีนใช่ไหมเอาต้องถอดเนี่ยนะเขามีป้ายถอดรองเท้า โอ้ กระโดดก่อนเลยภูมิดูภูมิดิ เฮ้ยโอ้โห เหมือนสองคนนี้ไม่ได้มาเลยเนาะเนี่ย เหมือนสองคนนี้ไม่ได้มาเลยอะ ใครภูมิเคยมาเปล่า แล้วนี่ผีอะไรเนี่ย ผีอะไรเนี่ยผู้กันผีอะไร ผู้กันไปยืนถ่ายรูปมายืนถ่ายรูปปะ เสียงต้องแบบว่า อันนี้อะไรหมีอะไรเอ่ย ใช่ใช่เหรอ สองคนนี้ให้สองคนนี้เขาบ้างถอดรองเท้าต้องถอดรองเท้า พอดเขาให้ถอดรองเท้าด้วยลูกพอถอดรองเท้า พอใจพอใจโผล่มาทางนี้พอใจ นี่ <laughs> นี่ต้องมานั่งเขาเปล่าพอใจ โอ้โหโอ้โห ทำอะไรกันล่ะ โอ้โหแค่เนี้ยต้องนั่งบนเบาะต้องนั่งบนเบาะแล้วทำท่าเหมือนเขาภูมิ ต้องนั่งบนเบาะ <laughs> เออแล้วทำท่าเหมือนเขาทำท่าเหมือนเขา โอเค
อันไหนหมีอันไหนคนอ่ะ
อันไหนหมีอันไหนคน พอ ดูลง อ่ะผู้กันนั่งผู้กันนั่ง เอา อ่ะผู้กันมองป้าหน่อยมองป้าหน่อยแล้ว ภูมิ อ่ะผู้กันยิ้มหน่อยค่ะ โอ้สวยแล้ว พอเอาตรงนี้ก่อนเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนอ่ะภูมิยืนพอสยืน โอ้โห สนิมสร้อยทั้งสอง โอเค ไปไม่ทันเลย
พอแล้ว
อ่ะขี่รถขี่รถ โหพอส อ่ะแล้วใครเป็นคนขับอ่ะ อ๋อคนนี้เป็นคนขับใช่ไหม อ่ะไปแล้วนะจับกันให้แน่นนะ มันต้องร้องไงปูนปูน ใช่ป่ะดูภูมิดิ อ๋อเด้งดึงเด้งดึง เอาจริงนะ
แม่ตัวเท่าหมีเหรอ
<laughs> โอ้ยช็อตเด็ดนะ ไหนภูมินับใหม่นะภูมินับใหม่ดิ ไปจิ้มดิจิ้มด้วยไปจิ้มหมี จิ้มหมีหมีมีกี่ตัว อ่านับหนึ่ง <laughs> ภูมิขายแม่มากอะ ภูมิแม่ชื่ออะไรแม่มดปะ ถอนหมวกลูกอย่าทิ้งหมวก ตรงพี่ตรงนี้มีตรงนี้ด้วยเหรออุ้ย ภูมิอ๋อนี่ตัวอะไรอะภูมิ ไม่รู้จัก อ๋อมันเป็นลูกคู่ใช่ไหมอันนี้เป็นผู้หญิงใช่ปะ อันนี้เป็นผู้หญิงใช่ปะ ใช่เหรอ อ่ะพอแล้วข้างหลังคืออะไรเนี่ย อ้าวใครมา
This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
อันนี้ตัวอะไร อ่ะเข้าไปในป่าเหรอ
This old man came rolling home.
สองคนนี้แบบว่า
This old man, he played seven, he played knick-knack up in heaven with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
โอ้ โหอันนี้เป็น อะไรเนี่ย อะไรนะ
This old man came rolling
อ๋อ นี่ไงมีลิงอยู่ เขาบอกว่าระวังนะ
This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
พี่ขวัญ โอ้โห นี่กองไฟ เอานั่งก่อกองไฟกัน สิ
This old man came rolling home.
โอ้โห นี่นะดูก่อนสองคนนี้กว่าจะขึ้น
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
อะไรอะเอาทำอะไรกัน ดู พอทำอะไรอะพ อด
This old man came rolling home.
ไป ที่อื่นบ้างมานี่ตรงนี้อะไร
This old man, he played 10, he played knick-knack once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ขอโทษลูกโอ้ มาป้าไม่เห็นจะชนอยู่แล้ว
This old man came rolling home.
พอดูภูมิดิ ภูมิเป็นไรวะ พอไม่เอาไปเก็บลูกเขาไม่ให้เอามา นี่ เฮ้ยเจอลิงอีกแล้วเหรอ
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ไม่รู้ เหมือนกัน ปกติแล้วตอนนี้ปกติไหม
This old man came rolling home.
แต่บ้านเราบ้านเราน้ำเยอะนะ
This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
มีไหมมีปลาเปล่า
This old man, he played three, he played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
อ๋อ มีปลาปลอมใช่ ไหม ปลาตายหมดแล้วพอดู ดิ
This old man came rolling home.
เข้าไป ทำไมอ่ะเขาบอกว่าห้ามเข้านะจ๊ะ
This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ออกมาแล้วปะ
This old man came rolling home.
อะไรอ่ะ หมีตัวตลก ภูมิเขาบอกว่ากรุณาถอดรองเท้าด้วยลูก
He played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
อ่ะโชว์ยังไง
This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
โอ้โห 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 อันนี้โชว์ โอ้โห
This old man came rolling
บีบอยภูมิทำโอ้โห
This old man, he played seven, he
คู่กันทำไงดี สองคนนั้นน่ะ เอาพอใจเต้นยังไงบีบอยบีบอยดูพี่ภูมิดิ
paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling
เฮ้ยภูมิสุดยอดเลยอ่ะใช้พุงให้เป็นประโยชน์มาก
This old man, he played eight,
พอดมาลงภูมิดิ มองไม่เห็น
he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ดูดู ดู ดูพอดดูพอดนั่นนะดูดิ
This old man came
กิ้งกิ้งกิ้ง เอเนจีเยอะโอ้มีท่าค้างด้วยมีท่าค้างด้วยโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สุดยอดอ่ะนาย นายสุดยอดมากอ่ะ โอ้โห เออรอน้องก่อนให้น้องสองคนบ้างดิวน่ะ อ่ะสองคนงี้ยังไงบีบอยทำไง อุ้ยตัวอะไรอ่ะพอใจ น่ะนั่นไงตัวสูงสูงเนี่ย เห็นปะ อุ้ยทำไมเขาขายาวอย่างเงี้ย โอ้ดูดิภูมิเขาขายาวมากเลยอ่ะ อ๋อเขาทำจากไม้เหรอ หนูมีเปิดดูด้วยนะ เออ <laughs> อันนี้มีอะไรอันนี้มีอะไร
This old man, he played one, he played
เฮ้ยคุณยายแกนนี่หรือเปล่า
thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came
ใช่เปล่าใช่คุณยายแกนนี่หรือเปล่า
This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe
อ๋อ รองเท้าอ่ะภูมิ
paddywhack, give a dog a bone. This
ไปเลยเราไปเข้าเขาวงกตกัน ตามไปเลยพาไปเลยภูมิพาไปเลยลูก
played knick-knack on my knee with a knick-knack,
เขาวงกตเราจะเข้าทางไหนก่อนดี เราจะไปทางไหนก่อนดี เราจะเข้าทางนี้นะ
He played four, he played knick-knack
มีใครอ่ะ
paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
อ้าวอันนี้นี่เราเจออะไรเนี่ยหมี ไปเลยเขาวงกต เราได้ยินเสียงอภพลอยู่ตรงไหนเราไม่รู้เลย
This old man,
เราอยู่ข้างนอก
he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling
<laughs> เราจะไปทางไหนดี
This old man,
อุ้ยอันนี้อะไรน่ะ
he played
ผีญี่ปุ่น
on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man
นี่อะไรนี่ผีอะไรเนี่ย
This old man, he played seven,
เรามีเขา วงกต
he played knick-knack up in heaven with
แต่เราจะทางออกไหมพี่เบส
give a dog a bone. This old man came rolling home.
อ๋อนี่ผีแม่นาค
He played eight, he played knick-knack on my
แต่กล้องถ่ายไม่ทันเลย
paddywhack, give a dog
นี่เราเจอทางออก
man came rolling home.
อุ้ยอันนี้สวยเนี่ยเอาถ่ายรูปทีละคนไหม โอ้โหอ่ะภู อ่ะ สวยอ่ะ
He played
พอใจตัวอะไรน่ะ
he played
พอใจนี่ตัวอะไร
spine with a knick-knack,
เอลซ่าป่ะพอใจชอบเอลซ่าใช่ไหม
rolling home. This old man,
อันนี้ยืนกันทำอะไรเหรอ
he played knick-knack
อันนี้ตัวอะไรภูมิ
paddywhack, give a dog a
เนี่ยที่หนูจับอยู่
This old man came rolling home.
ป้าก็ไม่รู้ ไหน พอใจมาดูนี่เร็วมาดูราพันเซลเร็ว อุ้ยผมราพันเซล พอใจดูสิ โอ้นี่ไงผมของราพันเซลนี่เอง ไม่ได้ไม่ได้โหดไม่ได้ลูก ภูมิดูหมีฟักทองอ่ะ อันนี้เรื่องอะไรภูมิอันนี้เรื่องอะไร คนแคะทั้งเจ็ดโอ้ยสโนไวท์ก็อันเดียวกันนี่หว่า ขาลูก อะภูมิ โหเข้าไปโอ้โหเข้าไป bye bye เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะ <laughs> ไอ้สองคนไม่แน่จริงนี่หว่า โอ้ไอ้นี่สวยนะเห็นไหม นี่พอนี่ตัวอะไรภูมิ เออไม่เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักหรอกเนาะ ใช่ใช่ เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักเพราะว่ามันเป็นยุคแม่เลย นี่สีม่วง แต่ว่าสีอื่นไม่มีเนาะ เนี่ยใครจะเป็น ใครอ่ะอ้าวเอาพลขึ้นไปเหรอ ใช่เหรอใช่ เบสเป็นเจ้าหญิงไหม เออแต่ดูท่าทางหน้า ดูสองคนนี้ โอ้โหตุ๊กตา
He played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came
เข้าใจตุ๊กตาไหมลูก <laughs> แล้วก็ไปถามลูก เออเบสอันนี้น่ารักนะเนี่ย ดูดิเบส
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ไม่เอา เอาไหนก็พูดดิ
Came rolling home.
สีลูกจะมาแก้ว
This old man, he played ten, he
พี่ นี่จะมาแกล้ง
once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ไปดูอันอื่นก่อนดูอันอื่นก่อนเลยลูก อันนี้ไม่สวยไม่สวยพอใจมาดูอันอื่นก่อนลูกมา
แม่บ้าไปตั้งกล้วยไหม
อันนี้มีไปดูก่อนดิลูกนะไปดูดิมีตุ๊กตาอะไรมั่งอ่ะ ใช่ลองดูก่อนสิพอใจตุ๊กตาเยอะแยะเลยพอใจจะเอาไหน เออไปเดินดูก่อนดินู่นไปดูตรงนู้นสิน่ะ ตรงที่อาพลอ่ะ อ่ะมานี่มานี่มา มานี่มา โหตุ๊กตาเยอะแยะเลย เราไปดูกันสินู่นไปดูตรงที่พี่พอสสิ
Dog a bone. This old man came rolling home.
หืม เอาตัวมินเนี่ยนไหมพอจะภูมิถามเอาตัวมินเนี่ยนไหม
Knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
พอใจหาตัวอะไร
Came rolling home.
โอ้ผู้กันอันนี้เหรอตัวเท่าไหร่มด
This old man, he played four.
ผู้กันได้อันนี้เหรอลูก
On my door with a knick-knack,
กบเคโล
give a dog a bone.
ไหนกบเคโลร้องไงภูมิ
Came rolling home.
อบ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  ร้องดีมากเลย พอใจหาก้านกล้วยพี่พอสหน่อยดิปะ
This old man,
ก็ไม่แพงนะ
played five. He played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack,
เออหมอนผ้าห่มแบบผู้กันดีกว่าเนี่ย
Came rolling home.
เออ
This old
เอาเต่าวันนี้เหรอ
played
เต่าวันนี้เหรอเท่าไหร่อ่ะ เอาไปกอด
knick-knack on sticks with a knick-knack,
พี่เบสเอาไหนดีพี่เบส
This old man came rolling home.
หมูอันไหนอันนี้เหรอ
This old
สีเอาสีนี้เหรอหนูเอาสีนี้เหรอ
played
อ๋อ
in heaven with a knick-knack,
โหสวยนะพี่เบสสวยเลยสีสวยของที่พี่เบสก็สีสวยเนาะ
rolling home.
จำด้วยนะของใครอ่ะรู้เปล่าไหนพี่ออสเอาไหน
Man, he
สองอันเลยเหรอ
played knick-knack
อันนี้เหรอ
gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
อันนี้เคยมีก็ไม่ต้องเอานะแต่แม่รู้สึกว่าของพี่เบสอะพี่เบสยังไม่ซักเลย เออซักแล้ว หนูไม่มีไม่เอาพอได้แค่อันเดียวพออย่าเยอะอย่าเยอะ นู่นไงหมอนผ้าห่ม พอใจอะไรลูก
On my spine with a
หมีแล้วของภูมิมาครับ
give a dog a bone. This old man came rolling home.
อับ
This old man, he
เต่า พอใจอะไรอ่ะ
once again with a
มียักษ์เหรอ
give a dog a bone. This old
อืม ทำไมหนูเอาอันนี้เหรอลูก แน่ใจเหรอ มาดูก่อนไหม ครบโอนลูกเอาวันนี้เหรอ
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ดูดิอ่ะ
This old man came
โหเด็กๆเลือกตุ๊กตากันใหญ่เลย
This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
แล้วคืนนี้น้ำท่วมทำไงอ่ะภูมิน้ำท่วมห้องอ่ะ
Man, he played three, he
ฮะภูมิน้ำท่วมห้องทำไงอ่ะ
knee with a knick-knack,
<laughs>
bone. This old man came rolling
ก็นอนกับพี่พรไหม นอนเหมือนนอน
This old man, he played four,
พอใจหนูเอาไหนอะลูก
my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a
โอ้ทำไมพี่พอสเอาสองอันเลย
home.
ใช่อันนี้ไอ้นี่เหรอที่เล่นมือปะ มันเท่าไหร่อ่ะที่เล่นมือ เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่านะ ลองดูดิ
Played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
นี่ป้าบอก อะไร
This old man came rolling
<laughs> เอาอะไรให้ลูก
This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
อ่ะฮะ
This old man came rolling home.
เดี๋ยวให้เด็กๆเลือกกันก่อนนะว่าเด็กๆจะได้อะไรกันบ้าง
This old man, he played
นี่ ออกมาจากร้านตุ๊กตาแล้ว
knick-knack up in heaven with a knick-knack, paddywhack,
พี่เบสได้อะไร
This old man
ไดโนเสาร์ภูมิอ่ะภูมิได้อะไร กบพอใจได้อะไร ไหนไหนเปิดมาดูสิลูก
With a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man
ผู้กันได้อะไรลูก อ๋อดูของพอใจก่อนโอเคเอาไหนพอใจเอาออกมาดิ อ๋อผู้กันได้แกะเหรอมองไม่เห็นหน้าผู้กันได้แกะใช่ไหมลูก อ๋อแกะนี่เองอ่ะพอใจอ่ะ เร็วๆเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหแล้วเมื่อไหร่
This old man, he played ten,
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
once again with a
นี่เอาพออ่ะ
This old man came rolling home.
ตอนนี้คือเต่า
อ่าตอนนี้เราก็เที่ยวที่สุนทรีแดนตุ๊กตาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่เบสเนาะฝากอะไรพอจะพอสฝากอะไร
This old man, he played one, he played knick-knack on
อ๋ออ่ะฝากอะไรภูมิ
give a dog a bone. This
ฝากกดไลค์กดแชร์
This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This
เออโอเค จะมาด้วยมาทำด้วยพอใจฝากเอ้ยผู้การฝากอะไรลูก
He played knick-knack on my knee with a knick-knack, paddywhack, give a
โอเคบ๊ายบายภูมิบ๊ายบายผู้การบ๊ายบายผู้การบ๊ายบาย
This old man, he played four, he played knick-knack on my door with a knick.